โจทย์ข้อนี้ตอบข้อไหนดีครับ proceeds procedure process หรือ processing แน่นอนว่าคำตอบเนี่ยถ้าพิจารณาตามเทคนิคก่อนนะ จะต้องตามหลังด้วย the เนี่ยมันจะต้องเป็นคำนามแน่นอน ฉะนั้นแล้วควรจะต้องเป็นคำนามมาใส่ในนี้ใช่ไหมครับคำที่เรารู้จักคุ้นเคยกันอยู่แล้วว่าเป็นคำนามนั่นคือคำว่า procedure นะครับ procedure หน้าตาแบบนี้มันเป็นคำนามอยู่แล้ว แล้วก็ process ที่แปลว่ากระบวนการการดำเนินการ แต่ทั้งสองข้อนั้นไม่ใช่คำตอบครับ เพราะคำตอบที่ถูกต้องคือ proceeds เป็นอีกหนึ่งคำที่ควรจะต้องรู้จักด้วยครับ เพราะว่า โทอิค นั้นคำศัพท์ทางการเงินและคำศัพท์ทางธุรกิจเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่า โทอิค เป็นเรื่องของ work related ก็ proceed เราจะรู้จักในฐานะที่มันเป็นคำกริยา ซึ่งมันเป็นคำกริยาของคำว่า process ถูกไหมครับ process ที่เป็นคำนามแปลว่ากระบวนการ proceed เมื่อเป็น verb ก็คือดำเนินการต่อไปเนี่ยแต่ทราบไหมครับว่า proceed เองก็สามารถเป็นคำนามได้ด้วยนะครับ เป็นคำนามได้ด้วย เมื่อมันเขียนแบบนี้คือ proceed แล้วลงท้ายด้วย s ฉะนั้น proceed ลงท้ายด้วย s เนี่ยมันมี สอง กรณีคือ หนึ่ง เป็น verb เติม s หรือ สอง นะครับเป็นคำนาม ถ้าเป็นคำนามจะหมายถึงอะไรใครทราบบ้าง proceeds เป็นคำนามได้นะครับ เป็นอีกคำหนึ่งที่หลายคนเจอใน โทอิค แล้วไม่ทราบแล้วก็เผลอไม่ได้ตอบข้อนี้ไปครับ ต้องเข้าใจว่าภาษาอังกฤษนั้น คลังคำศัพท์เป็นสิ่งที่สำคัญครับ โดยเฉพาะในการสอบ โทอิค นะครับ proceeds อันดับแรกพอเดาได้ไหมครับจากโจทย์ มันเอามาทำอะไรได้ครับ ในโจทย์บอกว่า the proceeds of the auction would be used to pay off used to pay off ครับ มันสามารถนำมาจ่ายได้ ฉะนั้น proceeds ต้องเกี่ยวข้องกับเงิน proceeds แปลว่ายอดรายได้ครับ ยอดรายได้จากการทำอะไรบางอย่าง ซึ่งตรงนี้คือยอดรายได้จากการ auction auction แปลว่าการประมูล นั่นเองครับ proceeds อย่าลืมเมื่อเติม s แปลว่ารายได้ เช่นเดียวกันกับคำว่า gain ที่แปลว่ารายรับนะครับ หรือเช่นเดียวกันกับคำว่า interest ที่แปลว่าดอกเบี้ยได้เช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกคำหนึ่งในเชิงการเงิน ที่จำเป็นต้องรู้ก่อนไปสอบ โทอิค ครับ ประโยคนี้ทั้งประโยคบอกว่า the C E O said that the proceeds of the auction would be used to pay off Namsung Trade's debts ยอดรายได้รายรับที่ได้มาจากการประมูลนะครับ ซี อี โอ บอกว่าสามารถนำมาจ่ายหนี้ใช่ไหมครับ debts คำนี้อ่านว่า debts ของนำบริษัทของเขาได้เช่นเดียวกัน ทั้งนี้นะครับ procedure process เป็นคำนาม เวลาเราเจอข้อในลักษณะแบบนี้นะครับ proceeds ถ้าเรารู้จักว่าเป็นคำนามด้วยเนี่ยเราเจอข้อในลักษณะแบบนี้เนี่ยเราตัด choice ได้แค่ข้อเดียวคือข้อ D เมื่อเจอคำนามทั้ง สาม choice แบบนี้เราต้อง weight ครับ ดูว่าความหมายเหมาะกับตรงไหนในบริบทของประโยคนั่นเอง ข้อแบบนี้ถือว่ายากมากใน โทอิค นั่นเอง แต่ต้องรู้ความหมายครับ ติดตามคอนเทนต์เกี่ยวกับ Business English และเทคนิคเคล็ดลับการสอบ โทอิค ได้ที่ TOEICKiller By KruPoom ครับ สมัครคอร์ส โทอิค ออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ TOEICkiller dot com หรือทักมาทาง ไลน์ แอท TOEICkiller ได้เช่นเดียวกัน